ในสนามที่ หก ประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า อภิเชษฐ์ธนารัตน์จากทีมซอ พบกับชินภัทรสุพนัทจากทีมรักแม่ ห้าห้าห้า ลงทำการแข่งขันในสนามที่ หก ค่ะ กรรมการผู้ตัดสินคุณแตงโมค่ะ
ให้เสียงกันให้เสียงกัน
ในสนามที่ เก้า ประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก บุญทริกชัยรัตน์จากทีมเฟรนชิพ พบกับสุรยุทธ์ปีชาจากทีม The Rocket บี ซี ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เก้า ค่ะ ในสนามที่ เก้า ประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก บุญทริกชัยรักษ์จากทีมเฟรนชิพ พบกับสุรยุทธ์ปีชาจากทีม The Rocket บี ซี ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เก้า ค่ะ กรรมการผู้ตัดสินคุณแฟดค่ะ
อีจูแพ้พี่อามี่อ่ะ ได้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 
ในสนามที่ สิบ ประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มรกตจิรายุจากทีมสอ พบกับณัฐกิจจุฑาภรณ์จากทีมวาปี BADMINTON ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบ ค่ะ ในสนามที่ สิบ ประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มรกตจิรายุจากทีมสอ พบกับณัฐกิจจุฑาภรณ์จากทีมวาปี BADMINTON ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบ ค่ะ กรรมการผู้ตัดสินคุณเอิร์ตตี้ค่ะ
ยายไก่ไปแกล้งเด็กน่ะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ลงบะพี่เขานู่นน่ะ ฮัลโหล ให้มันตีได้ว่ะ มีแต่บอกจูว่าแหละตีโง่สู่
ตายตาย น่าลงมือเอสเรา
จริงๆตีได้แต่ตีเสียกันเองเยอะมาก ดีแล้ว เลิก หลังจากได้ยินเสียงมึงก็แหละจู
ในสนามที่ สี่ ประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ฤทธิพงศ์พีรศักดิ์จากทีม พี วี ซี สีฟ้าบายปาหวานและทีมซอ พบกับอัธนนท์พานุจากทีม ยู บี ยู อารีนาลงทำการแข่งขันในสนามที่ สี่ ค่ะ ในสนามที่ สี่ ประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ฤทธิพงศ์พีรศักดิ์จากทีม พี วี ซี สีฟ้า
เฮ้ยไอ้พวก เพื่อนกูกดดันเวอร์ เฮ้ย หกแปดหรอหนูนึกว่ามันแต้มเท่า เออกูกดดันแล้ว เก่งมาก เพราะมึงมาเนี่ยจูเนียร์
ในสนามที่สองประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คุณโอ๊ตคุณเมย์จากทีมกาแลคโตสคาเฟ่พบกับลุงนครรัฐพลจากทีมสิทธิ์ลุงนคร ลงทำการแข่งขันในสนามที่สองค่ะในสนามที่สองประเภทมือ N แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คุณโอ๊ตคุณเมย์จากทีมกาแลคโตสคาเฟ่พบกับรุ่งนครรัฐพงศ์จากทีมสิทธิ์ลุงนคร ลงทำการแข่งขันในสนามที่สองค่ะ
อืม น่าจะได้ดูก่อนน่าจะได้ดู พอดีอ่ะน่าจะแมตช์นี้พอดี มาคนเดียวครับ เราถ้าเราไม่นั่งพื้นเราต้องกลับไปทางนู้นนะ เออ มาเลยครับตามเลย
ในสนามที่หนึ่งประเภทมือ N แมตช์ที่สองร้อยแปดสิบธนพลปันธรีจากทีมกล้วยเอ๋ยพบกับทเชนอานนท์จากทีมซอและเสือน้อยลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งค่ะในสนามที่หนึ่งประเภทมือ N แมตช์ที่สองร้อยแปดสิบ ธนพลปันธลีจากทีมกล้วยเอ๋ยพบกับทาเชนอานนท์จากทีมซอและเสือน้อยลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งค่ะ